องค์การบริหารส่วนจังหวัดตรัง เตรียมพร้อมสำหรับงานประเพณีลากพระ โดยจัดวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตรังเขต สอง ร่วมลงนาม เอ็ม โอ ยู เรื่องรัดคุณภาพการอ่านและสื่อสาร รายละเอียดเหล่านี้ติดตามได้จากรัฐนนท์สิทธิชัย ในข่าวตรังยามบ่าย สวัสดีค่ะ ต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวตรังยามบ่ายนะคะ ประจำวันศุกร์ที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันศุกร์สุดสัปดาห์นะคะ และก็เป็นธรรมดาค่ะในทุกในช่วงทุกปีของช่วงนี้นะคะ ถือว่าเป็นวันใกล้ออกพรรษาแล้วนะคะ และก็เป็นประจำค่ะ ที่อบจ.ตรังนะคะ จะมีการจัดงานประเพณีลากเรือพระนะคะ ซึ่งปีนี้นะคะจัดขึ้นเป็นเวลา เจ็ด วัน เจ็ด คืนค่ะ โดยเริ่มมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ นี้ค่ะ ค่ะ งานประเพณีลากเรือพระจังหวัดตรังครั้งที่ สิบสาม ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้นะคะ ก็จะเริ่มขึ้นในวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมนี้ค่ะ ซึ่งการลากพระหรือว่าชักพระนะคะ ถือว่าเป็นประเพณีที่สืบเนื่องในศาสนาพุทธนะคะ โดยจะทำกันหลังจากวันมหาปวารณา หรือว่าวันออกพรรษา หนึ่ง วัน คือตรงกับแรมหนึ่งค่ำเดือน สิบเอ็ด นะคะ โดยชาวพุทธนะคะ จะพร้อมใจกันอาราธนาพระพุทธรูปขึ้นประดิษฐานบนบุษบกที่วางอยู่เหนือเรือ หรือว่าเรือรถนะคะ โดยจะมีล้อเลื่อนค่ะ และก็ร่วมกันแห่แหนชักลากไปตามลำน้ำหรือว่าตามตามหนทางในบนทางบกนะคะ ถ้าท้องถิ่นใดนะคะ อยู่ริมน้ำหรือว่ามีลำคลองก็จะลากพระทางน้ำค่ะ แต่ว่าถ้าห่างไกลจากลำคลองก็จะลากพระทางบกค่ะ แล้วแต่พื้นที่ในพื้นที่นั้นๆนะคะ ซึ่งก็จะเหมาะแก่การลากพระค่ะประเพณีลากพระของชาวใต้นะคะ ก็มีมาตั้งแต่โบราณค่ะ และก็ก่อให้เกิดวัฒนธรรมอื่นๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสืบสานประเพณีอันดีงามของท้องถิ่นนะคะ ซึ่งทางอบจ.ตรังเองค่ะ ก็ได้จัดงานดังกล่าวขึ้นที่ลานเรือพระนะคะ สนามกีฬาทุ่งแจ้งอำเภอเมืองตรังค่ะ โดยภายในงานนะคะ ก็ได้มีการจัดกิจกรรมต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการประกวดการแข่งขันเรือพระประกวดขบวนแห่เรือพระหรือว่ากีฬาพื้นบ้าน กลองยาวค่ะ ตะกร้อลอดห่วงสากล การแสดงศิลปวัฒนธรรมพื้นบ้าน มโนรา หนังตะลุงของนักเรียนนักศึกษานะคะ และก็ยังมีเรื่องของการจำหน่ายผลิตภัณฑ์โอท็อปด้วยนะคะ ซึ่งก็จะมีมากมายหลายร้านด้วยเช่นกันค่ะสำหรับปีนี้นะคะ ก็ได้มีวัดส่งเรือพระเข้าประกวดเข้าร่วมงานนะคะจำนวน แปดสิบเอ็ด วัดนะคะ ประกอบด้วยเรือพระขนาดใหญ่จำนวน สิบเก้า วัดค่ะ และก็เรือพระขนาดเล็ก หกสิบสอง วัดค่ะ รวมวัดที่ส่งเรือเข้าประกวดก็ เจ็ดสิบเจ็ด วัดนะคะ และก็มีวัดที่นำเรือพระมาร่วมแสดงอีก สี่ วัดค่ะ ภายในงานนะคะ ก็จะมีกิจกรรมประกวดเรือพระแข่งขันตะกร้ออย่างที่บอกไปนะคะ อย่างข้างต้นว่ามีกิจกรรมหลายหลากเรื่องราวเหมือนกันนะคะ ซึ่งภายในงาน เจ็ด วัน เจ็ด คืนนี้นะคะ ก็จะมีการแสดงปาฐกถาธรรม ซึ่งชาวพุทธเรานะคะ หรือว่าทุกที่คนที่สนใจนะคะ สามารถเข้าไปร่วมงานได้นะคะ เจ็ด วัน เจ็ด คืน เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ นะคะ ไม่อยากให้พลาดนะคะ ถือว่าเป็นงานใหญ่ของจังหวัดตรังอีกหนึ่งงานนะคะ มาถึงเรื่องของการศึกษาค่ะทางสพฐตรังเขตสองนะคะก็ได้มีการเร่งรัดมาตรการนะคะที่จะให้มีคุณภาพการศึกษาโดยเฉพาะเรื่องของเน้นการอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ต้องไม่มีค่ะ ค่ะที่ห้องประชุมโรงแรมวัฒนาพาร์คจังหวัดตรังนะคะนายจรินทร์รักนุ้ยรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่ประถมศึกษาตรังเขตสองนะคะก็ได้เป็นประธานในการบันทึกข้อตกลงร่วมมาตรการเร่งรัดคุณภาพการอ่านรู้เรื่องและสื่อสารได้อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ต้องไม่มีนะคะระหว่างสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตรังเขตสองและก็โรงเรียนในสังกัดค่ะ จากการที่กระทรวงศึกษาธิการนะคะได้มีมาตรการให้โรงเรียนปลอดนักเรียนอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้รวมไปถึงเรื่องของการสื่อสารเข้าใจและกำหนดเป้าหมายอย่างเร่งด่วนด้วยนะคะว่าให้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามและชั้นประถมศึกษาปีที่หกทุกคนสามารถที่จะอ่านรู้เรื่องและสื่อสารได้จึงดำเนินการตรวจสอบและคัดกรองสถานศึกษาทุกแห่งให้จัดการเรียนการสอนเด็กปกติโดยดำเนินการระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามและชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกก่อนนะคะสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตรังเขตสองจึงได้ดำเนินการตามมาตรการดังกล่าวค่ะโดยมีกรอบข้อตกลงที่จัดทำขึ้นจำนวนสองฉบับนะคะและก็ใช้เครื่องมือตรวจสอบคัดกรองของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานวิเคราะห์ข้อมูลนักเรียนตามระดับคุณภาพและก็รับผิดชอบผลการทดสอบคุณภาพนักเรียนรายบุคคลนะคะและก็เร่งให้ความช่วยเหลือสถานศึกษาตามความจำเป็นอย่างเร่งด่วนนะคะและก็ให้รายงานความก้าวหน้าในการดำเนินงานต่อสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานทุกภาคเรียนค่ะสำหรับการทำบันทึกข้อตกลงร่วมกันในครั้งนี้นะคะก็มีบุคลากรในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตรังเขตสองและก็โรงเรียนในสังกัดเข้าร่วมกว่าสามร้อยคนด้วยค่ะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นการยกระดับอีกขั้นหนึ่งของการศึกษานะคะในการที่จะพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้ปลอดนักเรียนที่อ่านไม่ออกและเขียนไม่ได้ซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีเช่นกันนะคะ มาถึงเรื่องของการส่งเสริมการปลูกผักปลอดสารพิษนะคะทางอบจตรังค่ะก็ได้มีการมอบพันธุ์พืชนะคะแก่เกษตรกรทั้งนี้ก็เป็นการส่งเสริมเรื่องของการปลูกพืชผักปลอดสารพิษค่ะ ค่ะที่อบตบางหมากอำเภอกันตังจังหวัดตรังนะคะนายกิตหลีกภัยในองค์การบริหารส่วนจังหวัดตรังนะคะก็ได้เป็นประธานในพิธีเปิดการอบรมและมอบพันธุ์พืชผักแก่เกษตรกรตามโครงการผลิตพืชผักปลอดสารพิษและกล้าไม้เพื่อส่งเสริมราษฎรในเขตพื้นที่จังหวัดตรังปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะที่องค์การบริหารส่วนตำบลบางหมากอำเภอกันตังจังหวัดตรังนะคะโดยก็มีนายก่อนีศรีอ่อนในองค์การบริหารส่วนตำบลบางหมากพร้อมด้วยผู้นำในท้องถิ่นเข้าร่วมด้วยนะคะทั้งนี้นะคะอบจตรังก็ได้อนุมัติงบประมาณให้ศูนย์พันธุ์พืชเพาะเลี้ยงจังหวัดตรังดำเนินการส่งเสริมให้ชาวตรังปลูกผักปลอดสารพิษไว้บริโภคมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะคะจนถึงปัจจุบันนี้นะคะและก็ได้อนุมัติงบประมาณจำนวน สองล้านห้าแสนบาทเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการผลิตพันธุ์พืชและจัดการฝึกอบรมโดยมีวัตถุประสงค์ก็เพื่อส่งเสริมและก็สนับสนุนให้ราษฎรและเกษตรจังหวัดตรังปลูกพืชผักปลอดสารพิษไว้บริโภคและยังเป็นการเสริมรายได้ให้กับครัวเรือนด้วยนะคะเป็นการส่งเสริมสุขภาพด้วยค่ะพัฒนาสิ่งแวดล้อมในชุมชนของจังหวัดตรังซึ่งปีนี้นะคะก็มีเกษตรกรในจังหวัดตรังจำนวน หนึ่งหมื่น ครัวเรือนนะคะ และก็ขยายผลอีก สี่หมื่น ครัวเรือนค่ะ รวมแล้วก็มากกว่า ห้าหมื่น ครัวเรือนด้วยนะคะดำเนินการอบรมเกษตรกรผู้เข้าร่วมโครงการจำนวน สี่สิบ รุ่นนะคะ รุ่นละ สองร้อยห้าสิบ คนค่ะ พร้อมสนับสนุนต้นกล้าพืชผัก พันไม้แก่เกษตรกรจำนวน สี่สิบเอ็ด ต้นต่อครัวเรือนนะคะ รวมพันไม้ทั้งหมดที่สนับสนุนเกษตรกรนะคะ ก็จำนวน สี่แสนหนึ่งหมื่น ต้นค่ะ ประกอบไปด้วยต้นไม่ว่าจะเป็นพริก มะเขือ มะละกอ ส้มจี๊ด ใบทำต้นทำมังนะคะ มะม่วงหิมพานต์ และก็มะขามค่ะสำหรับกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ ก็มีเกษตรกรใน สอง ตำบลในอำเภอกันตัง ประกอบด้วยตำบลบางหมาก และก็ตำบลควนธานี เข้าร่วมโครงการจำนวน สองร้อยห้าสิบ คนนะคะ โดยได้รับต้นกล้าพืชผัก และก็พันไม้อื่นๆอีกรายละ สี่สิบเอ็ด ต้นนะคะ รวมทั้งสิ้นคราวนี้ก็ หนึ่งหมื่นสองร้อยห้าสิบ ต้นค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นเรื่องราวของการส่งเสริมปลูกพืชผักนะคะ ซึ่งที่ผ่านมาก็ทางอบจ.ตรังเองได้ทำไปหลายปีแล้วนะคะ ซึ่งแต่ละพื้นที่ก็ได้มีการปลูกและก็ขยายผลอย่างต่อเนื่องด้วยค่ะ ช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ
ผลไม้ไทยมีมากมายหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็น ส้ม ฝรั่ง แตงโม มะละกอ มังคุด ละมุด ลำไย ต่างอุดมไปด้วยวิตามินที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย เราจึงควรหันมาบริโภคผลไม้ไทย เพื่อสุขภาพที่ดี และเพื่อพี่น้องเกษตรกรไทย สทท.ตรัง ร่วมส่งเสริมการบริโภคผลไม้ไทย
ประเทศไทยมีผลไม้หลากหลาย
แล้วก็มีทานได้ตลอดทั้งปีค่ะ
It opens your heart. Everything is new, and you know time will always find a way.
สารอาหารมีมากมายเหลือคณานับ ลองชิมดูสิคะ แล้วคุณจะไม่ผิดหวัง
อยากสุขภาพดี ต้องไม่เครียด อยากสุขภาพดี ต้องออกกำลังกาย อยากสุขภาพดี ต้องดูแลจิตใจให้สงบ และถ้าอยากสุขภาพดีให้มากยิ่งขึ้นแล้วก็ ต้องเริ่มดูแลมาจากข้างใน หันมารับประทานผลไม้ให้มากขึ้น เพื่อสุขภาพที่ดีจากภายในสู่ภายนอก ด้วยความปรารถนาดีจากสทท.ตรัง
ก็อย่าลืมนะคะ ส่งเสริมผลไม้ไทยเพื่อคนไทยด้วยกันนะคะ เนื่องจากว่าเราโชคดีนะคะ ที่มีภูมิประเทศอยู่ในพื้นที่ที่สามารถเลือกพันไม้ได้นะคะ มาถึงข่าวต่อไปนะคะ มากันที่เลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษานะคะ ได้ร่วมพิธีเปิดอาคารสำนักงานส่งเสริมสวัสดิการค่ะ ค่ะวันนี้นะคะนายสมศักดิ์ตาชัยเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษาเป็นประธานเปิดอาคารสำนักงานส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษาค่ะและศูนย์ดูแลครูค่ะบุคลากรทางการศึกษาผู้สูงอายุจังหวัดตรังนะคะหรือว่าที่เรียกกันว่าสกสคตรังนะคะโดยมีนายกิตหลีกภัยในองค์การบริหารส่วนจังหวัดตรังนะคะเข้าร่วมในพิธีด้วยค่ะซึ่งอาคารสำนักงานส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษาและศูนย์ดูแลครูบุคลากรทางการศึกษาผู้สูงอายุตั้งอยู่ที่หมู่ที่สามตำบลบางรักอำเภอเมืองจังหวัดตรังนะคะสำหรับสำนักงานสกสคตรังนะคะก็ได้จัดตั้งขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ค่ะและเนื่องจากว่าสถานที่ตั้งเดิมนะคะคืออาคารสำนักงานสามัญศึกษาจังหวัดตรังซึ่งตั้งอยู่บนถนนพัทลุงตำบลทับเที่ยงอำเภอเมืองค่อนข้างคับแคบค่ะและก็ไม่สะดวกและเพียงพอในการให้บริการแก่ผู้มาติดต่อขอใช้บริการนะคะจึงได้ย้ายสถานที่มาตั้งที่สำนักงานใหม่แห่งนี้ค่ะรวมมูลค่าในการก่อสร้างก็มากกว่าหกล้านบาทนะคะโดยที่แห่งนี้นะคะก็ถือว่าจะเป็นที่ทำการให้บริการด้านสวัสดิการสวัสดิภาพสิทธิประโยชน์เกื้อกูลและมั่นคงของผู้ประกอบการวิชาชีพทางการศึกษาต่อไปค่ะทั้งนี้นะคะภายในงานก็ยังมีบริการตรวจสุขภาพฟรีให้กับข้าราชการครูบุคลากรทางการศึกษาครูเกษียณอายุราชการทุกๆท่านด้วยค่ะ ค่ะก็ถือว่าเป็นการอำนวยความสะดวกให้แก่ข้าราชการครูทุกท่านนะคะที่ได้ทำหน้าที่ให้กับเราเยาวชนนะคะ มาถึงเรื่องของผลไม้ไทยนะคะโดยเฉพาะที่จังหวัดตรังค่ะก็ยังมีส้มโชกุนนะคะส้มโชกุนจากไร่วังน้ำค้างจังหวัดตรังนะคะถือว่าปลอดสารพิษ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะโดยมีเครื่องหมายคิวนะคะเป็นเครื่องรับรองคุณภาพค่ะ ค่ะที่ไร่วังน้ำค้างแห่งบ้านปากแคลงตำบลปะเหลียนอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังนะคะก็ถือว่าเป็นสวนส้มโชกุนที่ยังคงรักษาคุณภาพสินค้าด้านการเกษตรเอาไว้อย่างต่อเนื่องนะคะโดยได้รับเครื่องหมายคิวจากสำนักงานเกษตรจังหวัดตั้งแต่เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ค่ะเนื่องจากว่าเป็นผลผลิตทางการเกษตรที่ได้มาตรฐานการส่งออกโดยมีการพัฒนาบรรจุภัณฑ์ได้รับความนิยมและก็ถือว่าเป็นจุดเด่นที่ชัดเจนนะคะรวมทั้งการปราศจากสารพิษทำให้ผู้บริโภคไม่ต้องกังวลกับการรับประทานส้มค่ะพร้อมทั้งยังมีการคิดค้นวิธีกำจัดโรคและศัตรูพืชตามธรรมชาติอีกด้วยค่ะ สำหรับเครื่องหมายคิวนะคะถือว่าเป็นเครื่องหมายที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ใช้ในการรับรองมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารโดยการตรวจสอบรับรองแก่เกษตรกรผู้ผลิตผู้ประกอบการซึ่งก็ใช้รับรองกับสินค้าพืชปศุสัตว์การประมงนะคะตลอดจนถึงกระบวนการจากฟาร์มถึงโต๊ะอาหารค่ะหรือว่า from farm to table นะคะเพื่อแสดงถึงคุณภาพและความปลอดภัยของสินค้าที่มีมาตรฐานในกระบวนการผลิตสินค้าเกษตรและก็อาหารของไทยค่ะโดยสามารถแข่งขันในตลาดในตลาดโลกได้อย่างมีศักยภาพนะคะเครื่องหมายคิวนะคะได้แบ่งเป็นสองประเภทก็คือเครื่องหมายรับรองสินค้าและเครื่องหมายรับรองระบบค่ะซึ่งผู้ผลิตและผู้ประกอบการนะคะสามารถนำเครื่องหมายรับรองสินค้าแสดงที่ฉลากสิ่งบรรจุหีบห่อสิ่งห่อหุ้มสิ่งผูกมัดหรือบนตัวสินค้านะคะส่วนเครื่องหมายรับรองระบบนะคะหมายถึงทั้งการรับรองระบบการผลิตระดับฟาร์มและการรับรองระบบการผลิตในโรงงานอุตสาหกรรมด้วยค่ะ และก็ให้แสดงบนเอกสารการรับรองประกาศนียบัตร เอกสารการโฆษณาเผยแพร่ โดยไม่แสดงที่ตัวสินค้านะคะ นอกจากนี้นะคะที่เครื่องหมาย คิว นะคะยังใช้ประโยชน์ในการสื่อสารประชาสัมพันธ์ ให้ผู้บริโภคได้รับทราบว่าสินค้าเกษตรและอาหารที่ได้รับการตรวจสอบและการรับรองจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีความปลอดภัย มีคุณภาพ หรือเป็นไปตามข้อกำหนดในมาตรฐาน รวมทั้งกระตุ้นให้กับผู้ผลิตมีมาตรมีการพัฒนากระบวนการผลิตสินค้า ให้มีการพัฒนาคุณภาพได้มาตรฐานยิ่งขึ้นนะคะ ค่ะก็ถือเป็นความโชคดีของชาวตรังเช่นกันนะคะ ที่มีสินค้าผลไม้ส้มโชกุนนะคะ จากไร่วังน้ำค้างตั้งอยู่ในพื้นที่ด้วยนะคะ ซึ่งประชาชนก็จะได้ทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ ก็อย่างที่บอกค่ะว่าประเทศไทยนะคะ ถือว่าเป็นประเทศที่โชคดีนะคะ เนื่องจากว่ามีความอุดมสมบูรณ์มาก โดยเฉพาะเรื่องของอาหารการกินอย่างเช่นผลไม้ค่ะ วันนี้นะคะ ชาวไทยก็เริ่มมีความเชื่อเรื่องเกี่ยวกับการทานผลไม้มงคลนะคะ เป็นอย่างไรค่ะติดตามจากรายงานพิเศษค่ะ
ด้วยความอุดมสมบูรณ์ของประเทศไทยที่มีสินทรัพย์ทั้งในดินและในน้ำทำให้เราสามารถที่จะเพาะปลูกพืช
ต้นไม้ที่มีประโยชน์ได้อย่างหลากหลาย
ความสมบูรณ์ของพันไม้ทำให้เราสามารถคัดเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้แก่ตัวเราเองได้
พืชผักผลไม้หลายชนิดมีความสำคัญ
และจำเป็นต่อร่างกาย การได้รับสารอาหารที่มีคุณค่าและพอเหมาะนั้นย่อมทำให้เรา
มีการเติบโตทั้งร่างกายและจิตใจ
ซึ่งอาจจะรวมไปถึงเรื่องของความเชื่อ ความศรัทธา สิ่งที่เกี่ยวข้องกับความเป็นมงคล ที่เริ่มมาตั้งแต่การเลือกรับประทาน
อย่างเช่นการเลือกทานผลไม้
ที่มีชื่อเป็นมงคล ซึ่งทำให้เชื่อว่าสามารถสร้างสิริมงคลให้กับชีวิตเพิ่มขึ้นได้
มีผลไม้ไทยหลายชนิดที่มีชื่อเป็นมงคล และมีคุณค่าสารอาหารมากมาย อาทิ สับปะรด สับปะรดเป็นผลไม้มงคลที่มีคนนิยมนำไปไหว้ในพิธีการต่างๆ และเชื่อกันว่าจะทำให้เกิดความรอบคอบ เกิดความรอบรู้ในสิ่งต่างๆ และยังดูแลกิจการงานได้ทั่วถึง เพราะมีสายตาที่กว้างไกล ดุจดั่งสับปะรดที่มีดวงตารอบตัว ดังนั้นสับปะรดก็คือผลไม้แห่งความเป็นมงคล ที่เชื่อถือว่าเป็นตัวแทนแห่งความรอบคอบ รอบรู้ มีสายตาที่กว้างไกลเป็นอย่างมาก กล้วย กล้วยนั้นเป็นผลไม้มงคลแห่งการแตกหน่อ โดยที่จะมีการแตกสาขาไปเรื่อยๆ โดยในธรรมชาติของต้นกล้วยนั้น จะสามารถที่จะแตกหน่อไปได้เรื่อยๆ ได้ไม่มีวันจบ แล้วกล้วยก็ยังเป็นผลไม้แห่งการเชื่อถือในด้านการจะมีบุตรเพื่อการสืบสกุล โดยมีบริวารมากมาย อย่างเช่น กล้วยหนึ่งเครือที่มีลูกเป็นจำนวนมาก สำหรับบางคนก็จะนิยมรับประทานกล้วยที่มีผลแฝดคู่กัน เพื่อจะได้ลูกที่คลอดออกมาเป็นลูกแฝดด้วยเช่นกัน
กล้วยที่ได้กินเข้าไปนั้น เชื่อกันว่าเป็นตัวแทนแห่งการขยายสาขา การขยายกิจการ การมีบุตรสืบสกุล และมีบริวารมาก ทุเรียนเป็นผลไม้ที่มีความอุดมสมบูรณ์ในตัวเองมาก อย่างเช่น ทุเรียนมีเนื้อที่สวยงาม มีสีเหลืองดั่งทองคำ ด้วยความฉลาดหลักแหลมของธรรมชาติที่ได้สร้างเกราะคุ้มกันเนื้อในสีทอง ด้วยการสร้างหนามแหลมคม ป้องกันตัวเอาไว้ ดังนั้น ทุเรียนจึงเป็นผลไม้มงคลที่เชื่อได้ว่าเป็นตัวแทนของความฉลาดหลักแหลม และเข้มแข็ง ที่สามารถจะป้องกันตนเองจากอันตรายต่างๆได้เป็นอย่างดี ส้ม หมายถึงความมีโชคดี ประสบแต่สิ่งดีๆ เป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัว มะยมช่วยทำให้มีคนนิยมชมชอบ มะขามช่วยทำให้มีแต่ผู้คนเกรงขาม ส้มโอปลูกขึ้นเพื่อความอุดมสมบูรณ์ ทับทิมเพื่อให้เกิดความสงบร่มเย็นของชีวิต ขนุนเพื่อหนุนบุญบารมี เงินทอง และให้มีคนเกื้อหนุนจุนเจือ ด้วยความสมบูรณ์ที่มีอยู่อย่างพรั่งพร้อมในประเทศไทย ทำให้อาหารการกินสมบูรณ์ไปด้วย การเลือกทานอาหารที่เหมาะสมกับร่างกาย ในปริมาณที่พอดีนั้น ย่อมจะส่งผลดีต่อสุขภาพเป็นที่สุด สิ่งใดก็ตามที่ทำเกินพอดีนั้น ก็ย่อมจะส่งผลกระทบได้เช่นกัน โทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง รายงาน
ค่ะสุดท้ายนะคะก็อยู่ที่การเลือกทานอาหารนะคะให้ครบห้าหมู่ตอนนี้ก็เพื่อประโยชน์ครบถ้วนนะคะช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ
สมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรืออาเซียนจำนวน สิบ ประเทศ รวมตัวกันโดยมุ่งหวังเป็นประชาคมที่มีประชาชนเป็นศูนย์กลาง มีสังคมที่เอื้ออาทร ประชากรมีความเป็นอยู่ที่ดี มีการพัฒนาในทุกด้าน เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน และส่งเสริมการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืน รวมทั้งส่งเสริมอัตลักษณ์อาเซียน มาร่วมกันสานฝันสู่ประชาคมอาเซียน ให้เป็นกลุ่มประเทศในภูมิภาคที่มีเอกภาพ สงบสุข และมีความเข้มแข็ง พร้อมรับผิดชอบร่วมกัน ภายใน สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ชีวิตคุณมีค่าไม่พึ่งพายาเสพติด ด้วยความปรารถนาดีจากสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง
สาเหตุของภัยธรรมชาติ ส่วนหนึ่ง มาจากน้ำมือมนุษย์ วันนี้เราช่วยโลกได้ เพียงแค่เราร่วมมือกัน ปกป้อง รักษา คงไว้ซึ่งทรัพยากรธรรมชาติ เพื่อเรา เพื่อโลก เพื่อวันข้างหน้า
คน เจ็ดพัน ล้านคน ต้องกินน้ำวันละแปดแก้ว อาบน้ำวันละ สองถึงสาม ครั้ง ใช้น้ำทำภารกิจส่วนตัวอีกไม่รู้กี่รอบ แล้วหากวันหนึ่งเราไม่มีน้ำ เราจะทำอย่างไร ช่วยกันประหยัดน้ำเพื่อโลกเพื่อเรา ด้วยความปรารถนาดีจากสททตรัง ขอเชิญพุทธศาสนิกชนร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคีกรมประชาสัมพันธ์ณวัดถ้ำพระธาตุหมู่ที่สามตำบลท่ากระดานอำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรีซึ่งในขณะนี้อยู่ระหว่างการก่อสร้างพระอุโบสถต้องการปัจจัยเพื่อสนับสนุนการก่อสร้างให้แล้วเสร็จจึงขอเชิญผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านได้ร่วมกันเป็นเจ้าภาพในงานทอดกฐินสามัคคีในวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
ค่ะ กลับเข้ามาสู่ช่วงทีวีบริการข่าวสารรอบเมืองตรังนะคะ วันนี้นะคะแบบเอกก็รออยู่แล้วค่ะ ไปติดตามค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับช่วงของทีวีบริการทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยช่องที่จังหวัดตรังครับ ท่านผู้ชมก็สามารถส่งข่าวมาฝากและประชาสัมพันธ์กันได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นข่าวสมัครงานข่าวสมัครเรียนข่าวงานบวชหรือว่าข่าวงานศพนะครับสามารถส่งมาได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นบนหน้าจอจะประชาสัมพันธ์กันให้ครับ มาถึงข่าวแรกของวันนี้ครับ ขอเชิญรวมทอดกฐินสามัคคีณวัดราชลืนลมหรือวัดบ่อซี่เสียด ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบหก นะครับ มาต่อกันที่ค่าสอบราคากันบ้างครับ อบต.นาถามเมื่อ สอบราคาจ้างโครงการประกอบอาหารกลางวัน ประจำภาคเรียนที่สอง ผู้สนใจติดต่อข้อเสนอเอกสารสอบราคาได้ครับตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบหก สอบถามเพิ่มเติมได้ครับที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง เก้า ศูนย์ แปด หก หนึ่ง ในวันและเวลาราชการ อบต.
ค่ะ ค่ะยังไงก็อย่าลืมมาติดตามเรื่องของข่าวสารบริการนะคะกับบ่าวเอกนะคะช่วงนี้ค่ะไปติดตามเรื่องของราคาสินค้าเกษตรค่ะราคายางพาราค่ะ ยางแผ่นดิบนะคะวันนี้อยู่ที่กิโลกรัมละเจ็ดสิบสี่บาทเก้าสิบสตางค์ค่ะยางแผ่นรมควันชั้นสามนะคะอยู่ที่กิโลกรัมละเจ็ดสิบหกบาทเจ็ดสิบหกสตางค์ค่ะ มาที่เรื่องของราคาปาล์มน้ำมันนะคะผลปาล์มทลายค่ะอยู่ที่กิโลกรัมละสามบาทหกสิบห้าสตางค์ค่ะจนถึงสี่บาทสิบห้าสตางค์นะคะ น้ำมันปาล์มดิบนะคะวันนี้อยู่ที่กิโลกรัมละยี่สิบสี่บาทค่ะ มาติดตามกันเรื่องของพยากรณ์อากาศนะคะจังหวัดตรังนะคะมีเมฆเป็นส่วนมากค่ะกับมีฝนฟ้าคะนองเป็นแห่งๆ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ในตอนบ่ายและตอนค่ำนะคะลมตะวันตกเฉียงใต้นะคะมีความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะและก็มีลมกระโชกแรงในบางพื้นที่นะคะทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรค่ะและก็มากกว่าสองเมตรในบริเวณฝนและใกล้เคียงนะคะวันนี้นะคะอุณหภูมิสูงสุดประมาณสามสิบสี่องศาเซลเซียสค่ะวันพรุ่งนี้ค่ะอุณหภูมิต่ำสุดประมาณยี่สิบสี่องศาเซลเซียสนะคะวันนี้นะคะดวงอาทิตย์ตกเวลา สิบแปดนาฬิกาห้านาทีค่ะวันพรุ่งนี้นะคะดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา หกนาฬิกาแปดนาทีค่ะ ค่ะในช่วงนี้นะคะด้วยความที่สภาวะฝนฟ้าอากาศก็มีความแปรปรวนนะคะจะหนาวจัดและก็ร้อนจัดก็ต้องระมัดระวังเรื่องของสุขภาพกันด้วยนะคะวันนี้นะคะข่าวตรังยามบ่ายก็ต้องลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ